สวัสดีครับพี่น้อง ปะกันทำแล้วครับผมบุญส่งชาแนลพยักล้านนาพาทัวร์ชีวิตในต่างแดนครับ วันนี้เปิดมาเก็บผักกาดขาวแล้วครับผมพี่น้อง เก็บวันนี้วันที่2แล้วครับผม แต่ว่าเก็บหมดวันหมดแล้วครับผม แต่ว่าเก็บอยู่สวนบนมันครับผม วันนี้ลงมาสวนหลุมครับ วันนี้คงหมดแล้วแล้วครับผม นี่ก็แรงแล้วครับ4 โมงปลายจะ5 โมงแล้ว แต่ว่าผมเก็บหมดคืนเลยนะ แล้วก็ขนส่ง มีรถ เดี๋ยวปาไปหอไกลๆครับ นี่ครับผักกาดขาว ผมตัดหมดคืนนะครับผม สวนครับ ผมตัดใส่รถ บรรทุก ใส่รถบรรทุกเล็กนะครับเนาะ แล้วทีนี้ มาเจ้านี่เพิ่นจะรอครับผม รอรถใหญ่มาหับอีกที่นึงครับผม รถเป็นรถ6 ล้อกันใหญ่ครับผม6 ล้อหรือ10 ล้อบ่แน่ใจครับ แล้วเพิ่นก็จะเลี้ยงใส่รถ10 ล้ออีกที่หนึ่งครับผม รถใหญ่อีกที่หนึ่ง น่าจะส่งโรงงานครับผม นี่สวนทางบนครับ ที่เพิ่นต้องเฝ้าตัดเพราะว่าช่วงนี้มัน ตอนเจ้ามันเป็นในน้ำค้างแข็งนะครับเนาะ เป็นน้ำแข็งลงครับผม เวลาน้ำหมอกลงแล้วที่นี่มันเป็นน้ำค้างแข็งเหมือนบ้านเฮากับแม่คะนิ่งครับ กลัวผักมันเสียครับเนาะ เพิ่นก็เลย ต้องเคลียร์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปหอยไกลครับ หัวยังใหญ่เลยครับผมพี่น้อง สุดยอดครับ ผักกาดขาวบ้านเขา นี่ครับทีมงานตัด มีอยู่ประมาณ 6-7 คนครับผม เหมือนตัดล้อรถนะครับเนาะ จะมีคนตัดคนไหลตัดเอามีดตัดนะครับเนาะ เอามีดตัดเป็นหัวเป็นหัวแบบนี้ครับ มีดตัดปุ๊บทีนี้ก็จะมีอีก 4-5 คนครับผม เอาถุงล้อแพ็คนะครับเนาะ เอาถุงล้อแพ็คผักกาดขาวครับ แพ็คเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้ครับผม เนี่ยครับ แพ็คใส่ถุงไว้แล้วก็รอเก็บครับผม รอรถมาเก็บนะครับเนาะ ตอนนี้ รถที่เป็นทุกนะครับเนาะ มันใส่เต็มกันอยู่ครับ เนี่ยครับผมมันใส่เต็มกันอยู่ รอรถใหญ่มาอีกทีหนึ่งผมพอรถใหญ่มาปุ๊บเปิ่นก็จะ ถ่ายเทสองกันนี่ใส่รถใหญ่แล้วก็เอารถกันน้อยสองกันเนี่ย มาไล่เก็บครับ กลางสวนเลยครับผม ล้อเหมือนรถล้อมันเหมือนรถไถเลยครับผมล้อรถเนี่ย ก็ขับไล่เก็บตามหมู่กลางสวนนี่เลยครับผมเนี่ยครับผมเปิ่นก็จะแพ็คไว้แบบนี้ครับ เปิ่นเอาแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้อง พอหัวน้อยๆนะครับ หัวน้อยๆแบบนี้ หัวมีตำหนิแบบนี้เปิ่นบ่เอาเลยครับผมเปิ่นจะรอ เก็บอีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่าผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ แต่ที่แน่พอครับ โอ้ผักกาด อย่างเหมาะเลยครับผม ถ้าเปิ่นบ่เอานี่เป็นขี้เก่าหมดเลยครับเนี่ย นี่ผักกาดขาวครับผม เปิ่นตัดเปิ่นจะตัดเป็นหัวหมดเลยครับผม เดี๋ยวผมปาไปพอใกล้ๆครับ นี่ครับผักกาดขาวแบบนี้บ่เอาครับ เปิ่นบ่เอาครับ เปิ่นจะตัดเป็นหัวใหญ่แบบนี้เลยครับผมผมบ่เอาใบออกครับเอาใบออกหน่อยเดียว เปิ่นจะเอาใบออกหน่อยเดียว แล้วก็แพ็คใส่ถุงถุงละ3หัว3หัวครับเนี่ย แพ็คใส่ถุงถุงละ3หัว3หัว เนี่ยเวลาเปิ่นส่งโรงงานครับเนาะไปทำกิมจงกิมจิหรือเอาไปขายหรือจังไดผมก็บ่ฮู้เหมือนกันครับ เข้าโรงงานเปิ่นก็จะไปแกะเอาใบออกอีกทีหนึ่งครับเนี่ย ครับพี่น้อง พอหัวน้อยๆแบบนี้เปิ่นบ่เอาเลยครับเนี่ย โอ้ ของกินเปลือพี่น้องกินบ่ตันนะครับ เดี๋ยวจะฮือ แฟนเอาไปทำกิมจิอยู่เนาะ นี่ครับพี่น้อง เวลาเปิ่นเก็บเปิ่นก็จะเอาถุงใส่แบบนี้ครับ แล้วก็เอาหัวผักกาดที่เปิ่นใน ตัดละไว้ตัดละไว้นะครับเนาะ ใส่เข้าไปถุงละสามหัวสามหัวครับ เสร็จแล้วก็มัดปากถุงมัดปากถุงก็เก็บเอาวางไว้เหมือนเก่าครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรถ ขับมาเก็บอีกทีหนึ่งครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมรถใหญ่ รถใหญ่ที่มาขนผักกาดขาวครับ เอาไปหลายเที่ยวแล้วครับเนี่ย รถ10 ล้อครับพี่น้อง น่าจะส่งโรงงานครับผม นี่ครับ ไปแล้ว รถน้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับผมรถน้อยที่เป็นมาเก็บตามสวนครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่รถใหญ่ ใส่รถใหญ่ทีหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เป็นแพ็คถุงละ3 หัว3 หัวเอาหัวเดียวใหญ่ๆเนี่ยถ้าหัวใหญ่ก็สองหัวก็มีครับผม เอ้ย3 หัวเนี่ย3 หัวเหมือนกันครับผม3 หัวเหมือนกันหมดเลยครับผมแล้วก็เป็นอัด เข้ามาในถุงนะครับเนาะ โอ้เป็นทำเป็นระบบเลยครับผมเนี่ย ทำเป็นระบบ แต่ การเก็บผักกาดขาววันเปิ่นครับเนาะ นั่นที่ผมบอกว่า เปิ่นเก็บหมดค่ำหมดคืน บ่แม่นเก็บหมดคืนหรอกครับผม เปิ่นมาเก็บขวายครับ เหมือนวันนี้ครับผมเปิ่นลงเปิ่นมา10 โมงแล้วครับผม เปิ่นมา10 โมงแล้วพอยามเจ้า มันเป็นน้ำค้างแข็งนะครับเนาะ ถ้าบ้านเฮากับแม่คันนิ่งครับผมยามเจ้ามันเป็นน้ำค้างแข็ง ติดหัวผักกาดขาวติดเก้าผักกาดขาวครับผม เปิ่นก็เลยมาขวาย ที่นี่พอเปิ่นมาขวายปุ๊บเวลาเปิ่นทำงานตอน เปิ่นก็จะมีจำนวนชั่วโมงของเปิ่นนะครับเนาะ เปิ่นก็จะไปเลิกค่ำครับผม2 ทุ่ม 3 ทุ่มแบบนี้ครับผมตอนนั้นคือ เปิ่นก็เอาไฟฉายเปิดส่องเอาแล้วครับผม ผมพอตะคืนนะ อันนี้วันที่3แล้วเนี่ยเปิ่นเก็บเนี่ย 2 คืนน่ะเปิ่นก็เอาแก๊กเอา บ้านผมฮ้องว่าแก๊ก <laughs> แก๊กก็คือไฟฉายเนาะไฟฉายติดหัวครับผม แล้วก็เก็บไหล ไปเหมือนกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ถุงจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถุง เป็นถุงสีเขียวนะครับเนาะ โอ้ถ้าเอาไปแยะตีดักกงเนี่ยเหมาะเลยเนี่ย แล้วผมก็จะมีไอ้ ตัวนี้ผมจะเอาไว้เอาถุงใส่นะครับเนาะ เอาถุงใส่ ตัวนี้แล้วก็ไอ้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาผักกาดขาว ยัดลงไปเลยครับสามหัวสามหัวแบบนี้ครับ หันเปิดเนี่ยนะครับเนาะผมบ่กล้าไปถ่ายบนใกล้ๆครับ เพราะว่าบ่มีคนไทยเลยพี่น้องเป็นเกาหลีหมดเลยครับผม เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆเราเปิ่นถาม <laughs> อูเกาหลีบ่จางหลายครับ อูเป็นห้องบ่เป็นห้อง เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยฟาร์มงัว มันอยู่ตั้งรูปนี่ฟาร์มงัวอันนี้คือเป็นสวนอยู่ติดฟาร์มงัวนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ได้หันไปแล้วนะครับเนาะเปิ่นเก็บกันจะได้นะครับเนาะ ผมก็บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายครับทำงานตัวนี้ผมก็เลิกงานแล้วผมก็มาถ่ายครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม การเก็บผักกาดขาวของประเทศเกาหลีใต้ครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ